เฮ้ยทุกคนได้ยินแต่คนเขาคุยกันพูดกันว่าน้ำตกคลองลานสวย พอมาดูด้วยตาตัวเองนะ เฮ้ยอลังการมากๆเฮ้ยสวยจริงสวยจริง สุดๆเลยอ่ะ น่าดูดิ เดี๋ยวไปดูใกล้ อลังการเวอร์ สวยสุดๆ ทุกคนต้องมาทุกคนต้องมา อย่างสวยอย่างสวย มันธรรมชาติมากทุกคนดูสิ โอ้โห แล้วน้ำนะอย่างใสใสมองเห็นพื้นทรายข้างล่างเลยนะ สวัสดีทุกคน ดูร้อนๆใช่ไหมครับ วันนี้ผมพาทุกคนมาที่จังหวัดกำแพงเพชรครับทุกคนสถานที่ที่ผมมาแน่นอนครับมากำแพงเพชรทุกคนต้องคิดถึงน้ำตก คลองลานนะครับตอนนี้ผมอยู่หน้าทางเข้าน้ำตกครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปเที่ยวน้ำตกคลองลานด้วยกัน น้ำตกที่สวยงามยิ่งใหญ่อลังการแค่ไหนเดี๋ยวตามไปดูกันต้องไปติดต่อตรงนี้ทุกคน จุดจำหน่ายตั๋วค่าบริการ คนเดียวครับกางเต็นท์ในรถครับ เต็นท์รถครับ
เดี๋ยวกางเต็นท์เขาไปเก็บต่างหาก
ได้ครับ
ค่าเข้าอย่างเดียว
ได้ครับเท่าไหร่ครับ
70 บาท
ค่าเต็นท์จ่ายข้างในใช่ไหมฮะ
เดี๋ยวเข้าไปเก็บที่เต็นท์เอง
อ๋อครับ ค่ารถค่าเต็นท์เอ้ยค่ารถค่าคนรวมแล้ว70 บาท1คนกับรถ1คันทั้งหมด70 บาททุกคน เข้ามาแล้ว ไม่เคยมาเลยนะทุกคนนะคนอื่นมารีวิวกันเพียบ ผมนี่ผ่านไปผ่านมา ไม่ได้มาชมความสวยงามของน้ำตกคลองลานเลย นะครับวันนี้เป็นโอกาสดีนะจะพาทุกคนไปดูความสวยงามของน้ำตกคลองลานคืนนี้ผมจะค้างคืนที่นี่ครับนอนที่นี่เลย พักผ่อนที่นี่เลย มาถึงแล้วทุกคนไป เดี๋ยวไปดูน้ำตกคลองลานกัน ว่าสวยงามแค่ไหน อยู่ตรงนี้ได้ยินเสียงแล้วนะตรงจุดจอดรถเนี่ยเดินไปหน่อยเดียวเนี่ย แค่อยู่ตรงจุดจอดรถเนี่ยทุกคนได้ยินเสียงแล้วนะ ก่อนถึงน้ำตกเขาบอกว่ามีจุดชมวิว เดี๋ยวไปดูจุดชมวิวก่อนดีกว่าก่อนที่จะไปน้ำตกไปจุดชมวิวก่อน เฮ้ย ทุกคนดู เฮ้ยอย่างสวย เดี๋ยวไปดูจุดอื่นต่อดีกว่าปะ ไปดูใกล้ๆน้ำตกเลยดีกว่าปะ มุมเนี่ยทุกคนถ้าเกิดน้ำแรงๆผมว่าน่าจะสวยนะ เดินเข้ามาหน่อยเดียวก็จะเจอมุมนี้แล้ว เนี่ยครับทุกคน ให้ทุกคนได้ยินแต่คนเขาคุยกันพูดกันว่าน้ำตกคลองลานสวย พอมาดูด้วยตาตัวเองนะ เฮ้ยอลังการมากๆเฮ้ยสวยจริงสวยจริง สุดๆเลยอ่ะ น่าดูดิ เดี๋ยวไปดูใกล้ อลังการเวอร์ สวยสุดๆ ทุกคนต้องมาทุกคนต้องมา อย่างสวยอย่างสวย มันธรรมชาติมากทุกคนดูสิ โอ้โห แล้วน้ำนะอย่างใสใสมองเห็นพื้นทรายข้างล่างเลยนะ ใครที่ได้มาเที่ยวน้ำตกคลองลานนะทุกคนนะผมว่าทุกคนต้องประทับใจน้ำตกคลองลานนะเที่ยวได้แทบจะทุกฤดูเลยนะแต่ว่าถ้าเอาแบบสวยๆจริงๆนะผมว่าฤดูฝนนะปลายฝนต้นหนาวก็ได้ก็ยังสวยอยู่นะคือใครมาที่นี่ผมรับรองเลยว่ารับประกันความสวยงามแน่นอนเที่ยวโคตรง่ายเลยแค่จอดรถเสร็จปุ๊บแล้วเดินไปน้ำตกนะประมาณ 200-300 เมตรเองก็ถึงน้ำตกแล้วคือไม่ต้องเดินไกลเลยทุกคนแล้วเข้าไปถึงน้ำตกโอ้โหอลังการมากๆคือชิลจริงๆนั่งเล่นริมโขดหินแล้วก็นั่งชมน้ำตกไหลมาคือสถานที่น้ำตกตรงนี้ทุกคนนะมันจะเป็นแอ่งมันสามารถทุกคนลงไปเล่นน้ำได้แล้วหลังจากน้ำตกลงมาลงแอ่งแล้วเนี่ยก็จะไหลลงตามลำธารซึ่งมันจะมีโขดหินเยอะมากทุกคนสามารถนั่งเล่นชิลๆกับบรรยากาศใต้ร่มไม้แบบสงบๆแล้วก็ฟังเสียงน้ำตกโอ้โหทุกคน ฟินจริงๆอยากให้ทุกคนได้มาเห็นจริงๆนะทุกคนนะสักครั้งหนึ่งในชีวิตผมว่าน้ำตกคลองลานตอบโจทย์ทุกคนเลยนะ ออกจากน้ำตกคลองลานแล้วทุกคน เดี๋ยวคืนนี้เนี่ยผมอาจจะพักค้างแรมที่นี่ แล้วพรุ่งนี้ผมจะพาทุกคนไปไหนนะครับ เดี๋ยวรอดูก่อนใกล้ๆเนี่ยมันมีอะไรเที่ยวบ้างนะครับ วันนี้เย็นนี้ผมว่าผมลาละ ผมขอ ไปค้างแรมก่อน แจ้งเจ้าหน้าที่ก่อนว่าผมจะขอนอนที่นี่ คือที่นี่ครับ สถานที่กางเต็นท์ของเขามันเหมาะกับคนที่มีเต็นท์มาแล้วก็ยกเต็นท์ไปกางนอนริมน้ำแต่ว่าไอ้ประเด็นก็คือริมน้ำเนี่ยรถเนี่ยมันลงไปจอดไม่ได้คือของผมเนี่ยมันนอนบนหลังคารถมันเป็นเต็นท์หลังคาครับ rooftop อะครับมันต้องนอนบนหลังคารถ ผมก็เลยบอกว่าผมไม่มีเต็นท์ที่จะไปกางกับพื้น ผมขอนอนบนลานจอดรถนี่แหละตรงนี้เลยเนี่ยตรงนี้เลย ขอนอนบนลานจอดรถเลยเพราะว่าผมมองแล้วเนี่ยวันนี้ฝนน่าจะตกผมไม่อยากนอนริมน้ำผมอยากนอนบนพื้นปูน เนี่ยครับผมก็เลยขอเขาสองล็อก ขอเขาสองล็อกผมจอดล็อกนู้นแล้วผมจะดึงผ้าใบขยับมาทางนี้ ไม่ต้องไปวุ่นวายริมคลองเพราะว่าเราแค่อาศัยนอนและอีกอย่างนะมันใกล้ห้องน้ำด้วย ส่วนค่าบริการยังไม่รู้นะเพราะว่าเขาบอกว่าตอนกลางคืนจะมีคนมาเก็บ น่าจะ30หรือ100ไม่รู้เขาบอกคนละ30 บาทหรือไงไม่รู้นะเดี๋ยวเขามาเก็บอีกทีนึงแต่ว่าผมขอนอนลานจอดรถแล้วก็เดินไปที่ห้องน้ำได้ง่ายๆนอนบนพื้นปูนสะดวกกว่าผมมองงั้นนะเพราะว่าเรานอนบนรถพื้นไม่เสมอเดี๋ยวมันปวดหลังเอาโอเคคืนนี้ผมนอนตรงนี้แล้วพรุ่งนี้ผมจะไปไหนใกล้ๆที่นี่รอติดตามด้วยนะเดี๋ยวทำอะไรกินดีกว่า สวัสดีเช้าวันใหม่ครับทุกคน เมื่อคืนเนี่ยผมนอนอยู่ตรงนี้นะครับ นอนอยู่ในลานจอดรถเลยก็ นอนอยู่ที่น้ำตกคลองลานนะครับ ก็อย่างที่บอกกันไว้นะครับ เมื่อวานนะครับ ผมเสร็จจากคลองลาน ผมก็นอนที่นี่ตื่นเช้าเนี่ย ผมก็จะไปเก็บบรรยากาศสถานที่ท่องเที่ยวใกล้ๆตรงนี้นะครับ ว่าใกล้ๆคลองลานมีอะไรน่าเที่ยวบ้าง สรุปแล้วนะครับ ผมก็จะไปน้ำตกชื่อน้ำตกคลองน้ำไหล ชื่อถูกก็ไม่รู้นะเขาบอกอยู่ไม่ไกลจากตรงนี้ ฉะนั้นเนี่ยคลิปนี้เนี่ยผมจะมีภาพน้ำตกคลองลานให้ทุกคนได้ดู แล้วก็น้ำตกคลองน้ำไหลให้ทุกคนได้ดูกันไปะเช้านี้ ผมจะพาทุกคนไปที่น้ำตกคลองน้ำไหล ซึ่งไม่ไกลจากตรงนี้มากนักไป ผมจะใช้เวลาเดินทางไปน้ำตกคลองน้ำไหลเนี่ยนะครับ จากน้ำตกคลองลานไปน้ำตกคลองน้ำไหลประมาณ 20 นาทีนะครับ ระยะทางเนี่ยประมาณ 16-17 กิโลนะครับ ผมซื้อตั๋วเรียบร้อยแล้วครับทุกคน ซื้อตั๋วเรียบร้อยแล้ว ถึงทางเข้าน้ำตกคลองน้ำไหลแล้ว ตั๋วเนี่ยค่าเข้า 20 บาท แล้วก็รถอีกคันหนึ่งอีก 40 บาทนะครับ ก็รวมเป็น 70 บาท อ้าวไม่ใช่สิ ค่ารถ 40 อ๋อ ค่าคน 30 ครับทุกคน ถูกต้องละ ตอนนี้ผมเข้ามาใกล้น้ำตกแล้วครับ ตอนนี้ผมมาถึงน้ำตกคลองน้ำไหลแล้วทุกคน จอดรถเรียบร้อยแล้ว ก็เดี๋ยวเดินไปดูน้ำตกกัน เข้ามาแล้ว มีศูนย์บริการนักท่องเที่ยวด้วยโอ้ยบรรยากาศดีมาก มองเห็นน้ำตกลิบๆแล้ว โอ้ ตรงนี้ลานกางเต็นท์เยอะมากทุกคน ส่วนมากก็จะเป็นเต็นท์แบบต้องเอาเต็นท์มานะ คือถ้าจอดรถนอนแบบเป็นเต็นท์หลังคาเนี่ย ผมไม่ค่อยเห็นนะ ส่วนมากก็จะเป็นแบบเอาเต็นท์มานอน เต็นท์นี่ยังไม่เก็บเลย มองเห็นน้ำตกลิบๆแล้วทุกคน เสียงดังสนั่นหวั่นไหว น้ำตกสวยดีทุกคน นี่ผมมาถึงตอนเช้าคนไม่มีเลย คนเงียบมาก ถือว่าสวยเลย ถือว่าสวยเลย แต่ดูสูงมาก เดี๋ยวผมจะไม่รู้ว่ามีทางขึ้นไปหรือเปล่านะ เดี๋ยวผมจะเดินไปดูดูแล้วน่าจะเข้าไปลำบากทุกคน เพราะว่ามันลื่นนะ ฉะนั้นการจะชมบรรยากาศสวยๆของน้ำตกคลองน้ำไหลเนี่ย ผมว่าคงขึ้นลำบาก ดูได้ห่างๆ โอเคทุกคนพามาดูบรรยากาศของน้ำตกคลองน้ำไหลเท่านี้ก่อนนะครับสวยดีสวยดีบรรยากาศเย็นมากแนะนำให้มาตอนเช้านะ สงบจริงๆก็โอเคเดี๋ยวทุกคนผมปิดคลิปที่น้ำตกคลองน้ำไหลเลยนะครับ ถ้าใครจะมาเที่ยวน้ำตกคลองลานหรือคลองน้ำไหลนะครับสองน้ำตกนี้นะครับผมว่าถ้ามาแล้วนะครับไม่ว่าจะที่ใดที่หนึ่งเนี่ยอยู่ไม่ไกลกันมากนะครับอยากให้แวะมาดูทั้งสองที่นะครับน้ำตกคลองน้ำไหลเนี่ยสวย บรรยากาศดีสงบนะครับส่วนคลองลานแน่นอนครับขึ้นชื่อมีชื่อเสียงอยู่แล้วนะครับใครมาคลองลานให้เลยมาน้ำตกคลองน้ำใสมาอีกประมาณ20นาทีก็ถึงแล้วครับมาชมบรรยากาศสวยๆน้ำตกสองที่ซึ่งอยู่ไม่ไกลกันมากสวยจริงๆนะทุกคนนะอยากให้ทุกคนได้มาอยากให้ทุกคนได้มาสัมผัสความสวยงามของน้ำตกคลองน้ำไหล ไม่ด้อยไปกว่าน้ำตกคลองลานเลยนะครับโอเคขอบคุณทุกคนครับที่คอยติดตามนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับโอเคขอบคุณมากครับสวัสดีครับบ๊ายบาย